ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ซ้ำมาเล่นเฮียหน่อยครับมื้อนี้ ครับ มันเป็นป่ายางเก่าครับ ป่ายางแล้วบัดที่นี้ เพิ่นขายต้นตัดต้นมันออกครับ ทิ่มไว้โดนครับ หกครับผลครับซุ่มว่อนไถ ที่แรกเพิ่นบายผมไถออกเบิด มันไถบ่ได้ครับ ต่อยางแต่ห้าวติ๊กน้ำนี่ครับ อู้นครับผมก็ไถลงไปหอดพุ่นแล้ว มันได้ได้จงไว้จังซี่ครับ เป็นทิวเป็นทิวคล้องต่อยางครับ ก็ เอาพันสามครับมาไถมือนี่ ไถยากครับเพราะว่า กว่ามันสิยากนั่น เพิ่นจูดปลายมันออกบ่เบิดครับ มันได้เหลือเป็นงามันครับ พอผ่านสามเฮาไถไปแล้วมันของครับ มันของมันหย่อไปนำเลยครับ ก็อีกอย่างหนึ่งครับ มันหกครับมันมันบ่เห็นต่อครับ หกแล้วบ่เห็นต่อยางครับ บัดที่นี้ คือต่อยางนี่เฮาสิให้รถเหยียบบ่ได้ครับ เพราะว่าซุ่มเพิ่นตัดเพิ่นก็บ่ได้ตัดออกหลอนครับมันเป็น นี่ครับมันเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ เพิ่นจงเป็นปากสลามไว้ครับเป็น แหลมๆไว้ครับเป็นสุตอเลยครับ เพราะว่าสิพลาดในรถเหยียบบ่ได้ครับ ถ้ารถเหยียบนะ แล้วเลยครับยางรถ เพิ่นว่าคือบ่ไถตอมันออกมันว่าครับ โอ้ยมันไถออกบ่ได้ครับ ถ้าไถไปถือหากซื่อยางยังเยิ่มๆอยู่ครับ มันก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ นี่ครับหม่องบ่ทันไถมันเป็นจั่งซี้ครับ หกครับ ก็ โอ้พันสามก็ยังดี ตัวเก่านะครับมา นี่ครับ บ่มีคัดไทยครับบ่ได้ใส่คัดไทย นะครับมันเป็นไม้งาน้อยงาหยัง หลายครับ ที่นี่มันขวางรถ นี่ครับ นี่ครับงาน้อยมัน มันเป็นงาปลายมันครับ ไถโค้มไถบูไปได้ครับ เพิ่งรถครับความหก นะครับ มันจะแนมบ่เห็นตอยางเลยครับเพราะว่า ไปแนมไปไหนเนาะพี่น้อง นี่ครับอันนั้นมัน นี่ครับข้องข้องต่อมันอยู่อยู่ซื่อนี่ครับ ที่เขาไถมาข้องรุ่นก็ พยายามนะครับบ่ให้มันเหยียบต่อเพราะว่าต่อมันแหลมแห้งครับ ไถ ไถเร็วบ่ได้ครับไถได้โลสี่ครับเพราะว่า ถ้าซ้ำนี่ก็ไถยากอยู่ครับมัน มันของงายางครับ แต่มันต้องระวังต่อนำ นี่ครับหม่องไถมา